สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ และผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ นี่ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค เอส แอล อี นะคะ โชว์นิดนึง ถ้าชอบอะไรเนี้ย ก็จะแบบซื้อซื้อซื้อ มานั่งคุยกันค่ะ <laughs> มาอีกแล้ว มุมเก่าๆที่เก่าๆ มุมเดิมคือครัว <laughs> เสียงอะไรกรุบกรับกรุบกรับหวาดเสียวหวาดเสียว มันเหมือนเหมือนอะไรเลื้อยอยู่ เราก็เสียวนะ มันอยู่ป่าเขาเยอะ ป่าเยอะนะคะ เขาไม่มีหรอก ดูสิคะ หนุ่ยออกมาแล้วอะค่ะ เอส แอล อี หรือโรคกระดูก อันนี้ไม่รู้แต่หนุ่ยออกมาเห็นไหมคะ ชัดเจนเลยเห็นปะคะ เนี่ย ถ้าทำเงี้ยรู้สึกแล้ว แย่เลยค่ะ ป่วย ก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้หมอเขาก็บอกว่าจะผ่าตัดไหม อ่า จะเจาะเอาออกไหม เจาะแล้วถ้าเกิดมันคือ มันคือ เอ็นที่งอกออกมา เพราะ เอส แอล อี ทำให้พังผืดมันเยอะ มันคือพังผืด มันต้องเลาะยาวเลยนะ ถ้าขนาดเนี้ย หนุ่ยอ่ะ หมอก็บอกว่า ก็ยังถามหมอว่าเจาะเหรอคะหมอ เจาะนี่คือมันเป็นน้ำเหรอคะ แต่เราจับแล้วมันแข็งมากนะ มันไม่ใช่น้ำนะ หรือลูก มันเหมือนเป็น เป็นกระดูกงอกออกมานะคะ มันไม่เหมือน แต่หมอจับ บอกเจาะไหม เจาะดูดเอาออกไหม กรีดเอาออกไหม เออ ใช้คำว่ากรีด กรีดหมายความว่า กรีดสดๆ ฉีดยาชาบ้างเล็กน้อย มันเจ็บสิคะ มันเจ็บเนื้ออ่อนเนี่ย โห เดี๋ยวนี้ดูสิคะ มือไม้ หมดแล้วค่ะ คุณหญิงคุณนาย ตอนทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะ ทำงานสบาย เขียนเขียนอ่านอ่านนั่งนั่งเขียนเขียน ก็มือนี้ โอ้โห เหมือนลำเทียน ตอนนี้เหมือน ลำไม้ไผ่ก็ข้อแตกอะ หมดแล้วซึ่งความงามของ ผิวเนี่ย จริงๆ เออลืมลืมบอกนะคะว่า ดิฉันน่ะเป็นคนผิวดำแดงนะ คลิปออกมานี่ขาว ขาวบ๊วะ <laughs> ขาวบ๊วะ ไม่ใช่นะคะ ผิวดำแดงค่ะ เป็นคนผิวดำแดงก็อาจจะเข้มๆ ก็ไม่ได้ขาวอย่างในคลิปนะ เพราะว่าคนดำน่ะ มันจะเวลาเข้ากล้องแล้วมันจะขาว แต่ถ้าคนขาวก็จะเวอร์ไปเลย แบบไม่มีมิติเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าคนดำน่ะ จะขาวค่ะ เข้ากล้องมันจะขึ้น ดูสิคะ แขนเสื้อดิฉันน่ะ เสื้อแต่ละตัวดิฉันน่ะ อันนี้เป็นยืด อันนี้เป็นโปร่ง มีแอบวิบวับค่ะ มีแอบวิบวับ เป็นสไตล์ เป็นสไตล์ของตัวเองค่ะ ต้องมีโชว์ มี อ่า เป็นนางแบบเก่า <laughs> ความสุขค่ะ เล็กๆน้อยๆ อยากทำอะไรก็ทำไปเนาะ ไม่เดือดร้อนคนอื่น แต่ถ้าคนอื่นจะเอาไปเดือดร้อน จะเอาไปไว้ในใจ เอาไปไว้ในร่าง เอาไปไว้ในหัว อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ ดิฉันทำอะไร ดิฉันก็ว่าไม่เกี่ยวกับอะไรกับใครนะ แต่มีค่ะ บางคอมเมนต์มาประมาณติติง ดิฉันแต่งกาย วับวับแวมแวม โป๊เล็กน้อย ดิฉันชอบ ดิฉันชอบแต่งตัววับวับแวมแวม โป๊เล็กน้อยมาตั้งแต่สาวจนแก่ ดิฉันไม่เดือดร้อนใครใช่ไหมคะ ไม่เดือดร้อนใครใช่ไหมคะ แต่มีคนเดือดร้อน มันเป็นความสุขของดิฉัน และดิฉันก็ทำกับตัวดิฉันเอง ทำกับช่องดิฉันเอง ถ้าไม่ชอบใจ ก็ไม่ต้องเข้ามาดูให้ปวดใจปวดอกปวดหัว เนอะ ดูมันจะไปหนักทุกที่ของคุณอะ ใช่ไหม ถ้าคุณเข้ามาพูด คุณเข้ามาติมาติงคนอื่นเขาได้เนี่ย ก็แปลว่าคุณต้องคิดละ คิดก่อนพูด แต่ก็เผอิญ คิด คิดไม่ได้เท่าไหร่ถึงพูด ถ้าคิดได้จะไม่พูดหรอก และถ้าสมองคนดีๆ จิตใจดีๆ เขาก็จะไม่พูด ถึงอาจจะเห็นทุเรศลูกตาบ้างอะไรบ้าง เขาก็ไม่พูดหรอก มันเรื่องของเขาจริงไหม ใครเขาก็ไม่จะทนคุณได้ คุณมีความคิดอย่างนี้ ดิฉันก็ไม่สบอารมณ์กับคุณอ่ะ เออ ดิฉันทำตัวอย่างนี้ก็ไม่สบอะไรกับคุณ แต่ดิฉันก็ไม่เคยไปพูดไปว่าคุณใช่ไหม ถ้าคุณไม่มาล้ำเส้น จะเป็นผู้ดาวผู้ดีมาจากไหนก็ช่าง จะเป็นผู้หญิงวางหลังอะไรก็ช่างนะ เรียบร้อยอะไรก็ช่างมันเรื่องของคุณ ดิฉันก็ความสุขของดิฉันเล็กๆน้อยๆ ร่างของดิฉัน ตัวของดิฉัน ดิฉันจะคิดว่าดิฉันอยากจะอะไรก็เรื่องของดิฉันจริงไหม ไม่ได้แก้ผ้ามาออกอนาจารซะเมื่อไหร่ หรือว่าวัยนี้ดิฉันไม่สนใจค่ะ คนที่เคยผ่านอะไรสังคมอะไรมาดีๆ สังคมที่แบบว่า ไม่มีแก่ เออ ไม่มียอมแก่ ดิฉันผ่านสังคมอย่างนั้นมา เพราะฉะนั้นก็ มันติดเป็นสันดานมาก็ว่าได้ ในความมั่นใจของดิฉัน ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันไม่ได้ทำใครเดือดร้อน แต่ถ้าใครจะมาใส่บ่าใส่หัวใส่ใจ ช่วยไม่ได้ค่ะ นะคะ วันนี้ทำคลิปออกมาก็ นะ อาจจะมี นิดหน่อย ก็จะไม่พูดถึงเรื่องเจ็บเรื่องป่วยละ จริงๆมันเจ็บป่วยอยู่แหละ แต่ไม่พูดหรอกวันนี้อยากจะพูด เพราะว่ามันเคยมีคอมเมนต์มา ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงดูถูกผู้หญิงค่ะ มันน่าไหมคะ คุณอยากจะเป็นวังหน้าวังหลังอะไรของคุณก็ตามอ่ะ ไปนั่งพับเพียบ พับผ้าอยู่ที่บ้านของคุณ แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่นเขา คนจิตใจดีจะไม่ยุ่งกับคนอื่นอ่ะ เขาแต่งตัวยังไงเขาพูดจาไงก็ ก็เรื่องของเขาจริงไหม คือเราไม่ชอบเราก็ไม่ดู อย่างดิฉันเนี่ยไม่ชอบช่องไหน ไม่ชอบใคร ดิฉันก็ไม่ดู ดิฉันไปดูไปชมไปรับชมในช่องที่ดิฉันชอบ และดิฉันก็ไม่เอาเรื่องส่วนตัวใคร ใครจะเป็นคุณโส ใครจะเป็นคุณผู้ดี ใครจะเป็นใครก็เรื่องของเขา ดิฉันดูที่ช่องเขา ดูที่คอนเทนต์เขา ดิฉันไม่ได้ดูที่ใครเป็นอะไรมา ใครหลอกลวง ใครเป็นมิจฉาชีพ เป็นสิบแปดมงกุฎ ก็เรื่องของเขา ถ้าไม่เดือดร้อนเรา ไม่เดือดร้อนเรา เราก็ไม่ต้องไปยุ่งค่ะ จริงไหมคะ โอเค Are you okay? วันนี้ วันนี้ป้า เอส แอล อี มาดุ ดุ ดุ จริงๆอ่ะ ดิฉันทำอะไรเนี่ยค่ะ คือไม่ ไม่ใช่เสแสร้ง นี่เป็นพฤติกรรมการแต่งตัวดิฉันมาตั้งแต่ดิฉัน หาเงินได้เป็นของตัวเอง ตั้งแต่เรียนจบและหาเงินได้เป็นของตัวเอง เริ่มเป็นสาวอ่ะ เออ เริ่มเป็นสาวอ่ะ แต่ดิฉันไม่ได้สัมส่องทางเพศนะคะ ดิฉันอาจจะเปรี้ยวปริ๊ดจิ๊ดจ๊าดนิดหน่อย นิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ได้ขี้เล็บของคนอื่นด้วยซ้ำ อาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัว ปนเซ็กซี่เล็กน้อย แต่เฉพาะเรื่องแต่งตัวค่ะ แต่เรื่องอื่น ดิฉันอาจจะหัวโบราณกว่าคุณก็ได้ อย่าดูถูกคนอื่น โดยเฉพาะผู้หญิงด้วยกัน เป็นคนจิตใจดี มนุษย์ผู้ประเสริฐจะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านค่ะ นะคะ เก็บเวลาไปดูแลครอบครัว ดูแลสามี ดูแลลูก ดูแลพ่อ ดูแลแม่คุณนะคะ อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเขาค่ะ โอเค อยู่โอเคนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้แหละค่ะ จะเข้ามาเอ่อคุยกับผู้หญิงโรคจิตคนหนึ่ง ซึ่งดิฉันก็ลบข้อความเขาแต่อาจจะไม่ได้ลบตัวเขาหรอก ไม่ได้บล็อก ก็อย่าดูถูกผู้หญิงด้วยกัน นะ อย่าใช้คำด่าแบบผู้ดี ผู้ดีสถุนแบบคุณนะนะ เออ ผู้ดีจริงเขาไม่มากล้ำกลายคนอื่นนะคะ ไม่มาลิดรอนสิทธิ์ของคนอื่นนะ ทำตัวให้เป็นผู้ดีจริงๆ จิตใจให้เป็นผู้ดีด้วย ปากให้เป็นผู้ดีด้วย ความคิดให้เป็นผู้ดีด้วยนะคะ โอเค อยู่โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ผู้ป่วย เอส แอล อี คนนี้นะคะ ขอบพระคุณที่ให้กำลังแรงใจกันค่ะ ก็ขอพรพระค่ะให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขปลอดปราศจากโรคภัย แล้วก็เดินทางไปไหนก็สวัสดิภาพทุกท่านนะคะ ให้มีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย